ดู คู่มวยสากลป้องกันแชมป์นะครับเป็นการป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครั้งแรกของราชศักดิ์ ซี พี เฟสมาร์ทนักชกจาก อำเภอโกสุมพิสัยนะครับมหาสารคามปีนี้ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับอายุของเขาคู่ชิงนั้นจากฟิลิปปินส์ครับเจสโทนี่ออทีดาเริ่มแล้ว
มาฟังประวัตินะครับเจ้าฝ่ายน้ำเงินนี่ ยี่สิบสี่ ปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สิบเอ็ด ครั้งครับ ชนะ แปด แล้วก็แพ้ สาม ก็ถือว่าเป็นนักชกที่แหมอันตรายเลยทีเดียวครับ จากประเทศฟิลิปปินส์
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีใช้อาจารย์เฉลิมประหยัดทรัพย์นะครับ ดูนวมของทวินสเปเชียลครับคุณณรงค์วงศ์ประเสริฐการครับสวยงามครับเขียวตัดกับแถบแดง นับน็อกก็มี ห้าพัน บาทจากคุณชูชีพตีโพคาและก็คุณชัยพัฒน์มหาวรสิทธิกุลครับ
จากโรงแรมสยามโซเซตี้โยธินพัฒนาสามและ ท่านพลตรีวิรัตกมลศิลป์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนานรงค์ ผู้กองหน่วยครับร้อยเอกพลวัฒน์ขวัญชัย ผู้บังคับกองร้อยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนานรงค์และบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถกระบะโตโยต้าไฮรักซ์รีโว
ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับ รูปแบบมวยสากลอาชีพเต็มๆอีกรูปแบบหนึ่งครับทีมงานของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น จัดไว้ห้าสนามนี่เป็นสนามที่สองครับมีอย่างนี้ครับ มีคาราวานสินค้าถูกๆให้พ่อบ้านแม่บ้านได้ช้อปปิ้งกันเอาตามบนเวทีครับราชศักดิ์อันกระดูกในรูปแบบมวยอาชีพน้อยนะครับคุณสิทธิพงศ์โอ้ยแล้วเขามามาเต็มสูบเต็มถังด้วยวันนี้กะเอาเอาเข็มขัดกลับบ้านครับ
ครับ มาต้องมาต้องตอนนี้ต้องคุมเกมให้ได้ครับราชศักดิ์
โอ้ย
น่ากลัวนะครับน่ากลัวทีเดียวครับ
แปดครั้งน็อกสามนะครับ โอ้โหโดนครับยกนี้ พายุไต้ฝุ่นเข้าสงขลาเลย
ยกแล้วราชศักดิ์ตั้งตัวได้ครับเริ่มฟื้นก็ ต่อยลำตัวได้ดีครับเป้าใหญ่เริ่มจะเห็นมีอาการแล้วนะครับโปรโมชั่นไฮลักซ์รีโวดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมของแถมมากมาย วีออสไม่ต้องดาวครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมของแถมมากมายยาริสผ่อนเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งเดือนครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ประกันภัยชั้นหนึ่งจองได้ที่โตโยต้าพิธานพาณิชย์จำกัดและโตโยต้าสงขลาผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด
แล้ววันนี้นะครับพบกับคาราวาน ซี พี เอฟ นะครับสินค้าราคาพิเศษช่วยค่าครองชีพด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์โชว์รูมยี่สิบเอ็ดแห่งนะครับหลังให้สิบเจ็ดแห่งโดยคุณวิเชียรนะครับสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็จิวเจิ้งอีชี่แล้วก็จิวเจิ้งปูเซินด้วยครับ
ขอบคุณตำรวจทางหลวงนะครับทุกพื้นที่ที่อำนวยความสะดวกให้ทีมช่องเจ็ดสีและทวินสเปเชียล
ใส่กันสนุกนะครับคู่นี้ราชศักดิ์กับนักมวยฟิลิปปินส์ ออทิด้า แม่รับเยอะครับต้นๆหมัดหน้าประหยัดไม่ได้ครับราชศักดิ์ไป รอรับรอสวนนี่ช้ากว่าเขาแล้ว
ช่วงต้นเราโดนก่อนครับโดนขวาตามด้วยซ้าย ตรงนี้โดนน้ำบานเหมือนกันครับ ออทิดา ภาพจากมุมสูงครับวันนี้บรรยากาศ เย็นสบายจริงๆครับที่นี่ขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดคุณพิชัยกิติธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัด บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีคิงคอบราคิวซิลสีโปลีน่าคุณทรงวิทย์คุณขจรศักดิ์ศักดาพงศานุรักษ์บริษัทขายยาเพนภาคจำกัด
ตามลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ที่สุรนารีครับโคราชป๋ารอจัดนะครับมวยรายการดีไปติดตามกันได้เวลา สิบแปดนาฬิกา
ครับแล้วก็ขอเรียนแจ้งนะครับกับผู้ที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดสงขลาแล้วครับเชิญพบกับคาราวาน ซี พี เอฟ นะครับจะเป็นสินค้าราคาพิเศษเพื่อช่วยค่าครองชีพที่หน้าคณะอุตสาหกรรมเกษตรมอนะครับมีทั้งไข่ไก่ราคาพิเศษนะครับรวมถึงไก่ย่างห้าดาวแล้วก็อาหารแช่แข็งตรา ซี พี ครับซื้อสองแถมหนึ่งแล้วก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็สินค้าราคาพิเศษอีกมากมายเลยทีเดียวเรียนเชิญครับ
เอาละครับต้องใช้ความอดทนสูงๆครับราชศักดิ์มุดใต้ท้องแขนเล่นไหล่เล่นศีรษะหมัดหน้าประหยัดไม่ได้นะครับหยุดเมื่อไรโดนทันทีครับ ออกไปแล้วห้ามแช่ดูผลงาน
ปลายยกสามนี่ครับเจอฮุกซ้าย โดนเข้าไปฮุกซ้ายเต็มๆเมื่อสักครู่ ต้องระวังนะครับเขายาวกว่าแล้วต่อยยังมีน้ำหนักอยู่ ขอบคุณบริษัทขายยาเพนภาคจำกัดบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดบริษัทแสงไทยเมดิเคิลจำกัดคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับทวินสเปเชียลอุปกรณ์กีฬาของ ทวินสเปเชียลโดยเฉพาะกีฬามวยนั้นสู่สากลแล้ว
มาเริ่มกันต่อนะครับแม่คู่นี้ต้องยอมรับคู่ขี้มากๆเลย ราชศักดิ์นะครับกับนักมวยชาวฟิลิปปินส์นะครับวันนี้ทั้ง โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโชว์รูมยี่สิบเอ็ดแห่ง หลังขายสิบเจ็ดแห่งนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์พร้อมทั้งไทยวัฒน์ประกันภัยด้วยนะครับมีทองคำรวมแล้วยี่สิบบาทด้วยนะ
ครับเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับทั้ง โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและก็ โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ก็อยากจะเรียนครับกิจกรรมของ โตโยต้าพรุ่งนี้นะครับที่หน้าบูธของ โตโยต้านะครับจะมี Boxing Clinic นะครับก็จะเริ่มตอน สิบหกนาฬิกาครับจะเป็นการสอนมวยนะครับมีทั้ง ยอดมวยสองแบบครับพี่มากสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับแล้วก็ดาราของทางช่องเจ็ดสีครับคุณโมอามีนาครับมาสอนกิจกรรมการชกมวยครับให้กับผู้ที่สนใจนะครับในวันพรุ่งนี้ครับแล้วก็กิจกรรมนะครับที่หน้าคณะอุตสาหกรรมเกษตรมอครับเชิญพบกับคาราวาน ซี พี เอฟ สินค้าราคาพิเศษช่วยค่าครองชีพครับก็เรียนเชิญกันได้ครับ
พยายามจะ แยบรบกวนแล้วต่อยเป้าใหญ่นะครับราชศักดิ์ เพราะว่าต่อยทีไรนั้น ออทิดาที่ครับน่ากลัวมากคือฮุกซ้าย
โอ้ยโอ้ย แม่แก้ซ้ายไม่ตกครับโดนทุกทีครับซ้ายของนักชกฟิลิปปินส์รายนี้ โอ้โหราชศักดิ์ โอ้ยครับ
โดนขวาของเราบ้างครับ
คือพูดภาษามวยง่ายๆก็ต้องไม่ห่างครับถ้าห่างเมื่อไหร่นี่โดนครับโอ้ยฮุกซ้ายอีกแล้วทำท่าจะเมาแล้วครับโอ้
ต้องระวังครับ
ยุ่งแล้วครับอย่างนี้สถานการณ์อย่างนี้ลำบากครับ
ต้องบล็อกครับต้องบล็อกประสบการณ์
โอ้ย อ้าวสวนมาโดนครับ
โอ้โหต้องต้องบล็อกก่อนครับ ไม่บล็อกก็ต้องล็อกครับนี่ครับ โอ้นาทีนาทีวิกฤตนะครับถือว่าเป็นนาทีวิกฤตของราชศักดิ์เหมือนกัน
แม่ขานี่พันเป็นเลขแปดแล้วนะครับดูครับโอ้ดูครับ
มีอาการ
ซ้ายหน้านี่แก้ไม่ตกจริงๆครับมาอีกแล้วครับหัวทิ่มหัวต่ำ
ยังมึนอยู่นะครับ เรายังมึนอยู่ นี่แหละครับ ต้องล็อกไว้ก่อนแล้วครับ ระฆังจะช่วยไม่ช่วยครับเสียงสัญญาณสิบวินาทีดังขึ้นมาแล้ว
สถานการณ์
โอ้ยกนี้ยกนี้เราโดนครับต้องยอมรับ ออซิด้าเปิดด้วยฮุกซ้ายเราก็สวนได้หมัดหนึ่งครับแต่ว่าอาการทรงตัวของเรานั้นไม่สู้ดีนักในช่วงปลายๆ ตามกันต่อนะครับขอบคุณนะครับคุณเฉลิมชัยสันติพราภพโรงแรมหาดใหญ่ฮอลิเดย์โรงแรมสยามโซเซตี้โรงแรมสยามพาราไดซ์โดยคุณชยพัฒน์มหาวรสิทธิกุล คุณชูชีพตรีโภคาครับผู้บริหารตลาดแกลนอยุธยาและเดอะโซไซตี้รีสอร์ทอยุธยา
อ่ะครึ่งทางนะครับวันนี้ที่ค่ายสุรนารีครับไปดูเพชรบางกอกกับพงศิริแล้วก็เพชรสำโรงกับน้องบี หยกเพชรสอยิ่งเจริญฟาร์มกับทางด้านน้องบีอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็มีเอกอำนวยกับเกียรตินิคมป๋ารอร่วมกับนายกสมชาติจัดไปดูกันนะครับ
ศึกสอยิ่งเจริญการช่างบวกนายกสมชาติแฟนพันธ์แท้ไปกันเยอะๆ
โอ้โหแต่ว่าบนเวทีสถานการณ์จะพลิกกลับมาได้หรือเปล่าราชศักดิ์ กลับมหาสารคามถูกไหมคุณสุทธิพงศ์โอ้
โอ้โหมาถึงตรงนี้ครับต้องมาแก้ไขสถานการณ์ให้ได้ครับราชศักดิ์ดูซิว่ามาหน้าซ้ายหน้าซ้ายแย็บซ้ายหน้าของเขานี่น่ากลัวครับสำหรับนักชกจากฟิลิปปินส์ส่วนมาแฟนๆครับที่ สงขลาหาดใหญ่ครับบริษัทโตโยต้าพิธานพาณิชย์นะครับและบริษัทโตโยต้าสงขลาผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดก็มีโปรโมชั่นพิเศษเยอะเลยทีเดียวครับเรียนเชิญที่บูธโตโยต้าแล้วก็หน้าคณะอุตสาหกรรมเกษตรมอครับเชิญพบกับคาราวาน ซี พี เอฟ สินค้าราคาพิเศษช่วยค่าครองชีพครับเรียนเชิญนะครับแต่ตอนนี้บนเวทีสถานการณ์นักชกชาวไทยตอนนี้
โอ้ยอย่าเพิ่งแลกอย่าเพิ่งแลกคอยกาดดีๆนะครับกาดไว้ดีๆไม่ต้องตก เอาที่ได้นี่ผมต้องยอมรับยาวด้วยนะครับแล้วก็รู้วิธีการต่อยแม่นด้วย
เอาครับอาศัยกระดูกมวยไทยครับ หลักเหลี่ยมสวดทรงหนูอาจจะไม่สวยแต่ว่าหนูสู้ได้ทุกหมัดครับ
อ้าว อ้าวรางวัลรางวัล
ราชศักดิ์มาแล้วราชศักดิ์มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว เดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียวถอยไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถอยแล้วตกทะเลถอยแล้วตกทะเลสงขลาติดทะเลถอยไม่ได้
อ่านะ หน้าอย่าเปิดหน้าอย่าเปิด โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรจน์ก็มีรางวัลอยู่แล้วนะครับทองคำสิบบาทหน้าอย่าอ้าวโดยอีกแล้ว
ยก
แรงขึ้นมาเหมือนกันครับราชศักดิ์แหมหัวใจครับหัวใจบวกกับเสียงเชียร์ครับแหมของพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาตอนนี้
ยกนี้เราดีขึ้นนะครับ
คุณชูชีพด้วยนะคุณชูชีพมีรางวัลด้วยนี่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 โอ้โห โอ้โหเสียวไส้เสียวไส้มาหมดยกหมดยกหมด
ภาพช้าครับยกที่แล้วนี่เราโดนนะครับหมัดขวา ออทิดานั้น ไม่แม่นนะครับแต่ว่าน้ำหนักหมัดค่อนข้างดีเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ ขอบคุณบริษัท อาริอันอยุธยาประกันชีวิตจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังคุณสายชนชัยพัสกุล บริษัทแสงไทยบริคอนจำกัด บริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดบริษัทขายยาเพนภาคจำกัด ชมกันต่อครับ
แม่ออก
มาลุ้นกันต่อบนเวทีนะครับวันนี้ทางต้องขอบคุณนะครับคาราวาน ซี พี เอฟ นี่สินค้าราคาพิเศษด้วยนะครับโดยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ
ออกอารมณ์แล้วนะครับแฟนๆด้านหลังตะโกนบอกว่าสวมวิญญาณเขาทรายหน่อยครับหมายถึงว่าต่อยลำตัวต่อยชายโครงให้แม่นๆครับจะทำได้หรือเปล่าราชศักดิ์นักชกจากโกสุมพิสัยมหาสารคาม กระดูกในรูปแบบอาชีพอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่ากระดูกมวยไทยเยอะอาศัยความทนทานชนเข้าไปชนเข้าไป
หน้าอย่าเปิดหน้าอย่าเปิดหน้าอย่าเปิด
มา
มาแฟนๆบอกหน้าอย่าเปิด
ก็ต้องสวมหัวใจสิงห์นะครับ หรือว่าต้องสวมหัวใจสิงห์สู้ครับ
โอ้
เสียงเชียร์จากแฟนมวยจาก
มา
หาดใหญ่สงขลานี่ครับ
เติม
จะมีส่วนเป็นอย่างยิ่ง
เติม
แรงเชียร์เนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับแหมและก่อนชกแหมโตโยต้าเคมอเตอร์มอบทองคำให้สิบบาทไปแล้วครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์
อ่า ครับ นี่นี่ อ้าวคุณสายชนก็มาด้วยนะครับจิวเจ้ก็มีรางวัลให้ด้วยกอแก้วกรดอะมิโนโปรตีนด้วยนะครับเอาลุ้นเลย
หัวใจไอ้หนุ่มกันตึมอยู่แล้วครับจากมหาสารคามเอาโบกอย่างเดียวถอยไม่ได้ครับสงขลาติดทะเลถอยแล้วตกทะเลครับต้องเดินหน้าสู้เอาครับห่างไม่ได้ติดเข้าไปตื้อเข้าไปตื้อเท่านั้นจะครองโลกครับ
ต่อยละ ต่อยล่างก่อนต่อยล่างก่อนนี่แฟนๆบอกต่อยล่างก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นบน
สถานการณ์ดีขึ้นนะครับหลังจากที่เดินมากขึ้นออกหมัดได้มากขึ้น
ออก
เสียงเชียร์มีส่วนจริงๆนะครับ
เอาครับสายโครงสีข้างเริ่มมีปัญหาเหมือนกันครับต่อยหน้านั้นเราต่อยเขาไม่โดนแน่นะครับเพราะว่าเขามีซ้ายหน้ากระแทกแย็บตัดทางลายจังหวะอยู่คุณคุณพงษ์
ครับแหมเรียกว่าอย่างที่พูดกันครับแหมการเป็นแชมป์นี่ว่ายากแล้วครับการป้องกันแชมป์นี่ไม่ใช่งานง่ายเพราะฉะนั้นราชศักดิ์แหมไฟนี้ครับแหมได้แรงเชียร์ครับแหมจากแฟนๆเยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไฟนี้ต้องผ่านให้ได้ครับ
เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับ ต้องพยายามทำให้ได้ครับ ถอยไม่ดีนะครับถอยไม่ดีครับ เลือกแล้วได้ผลครับแต่ว่าพอถอยแล้วเราจะโดน เดี๋ยวตามกันต่อนะครับขอบคุณเครื่องดื่มเกลือแร่ซูนาจี้เครื่องดื่มเกลือแร่รอยันดีกอแก้วนาโนสารสกัดอินทรีย์ โอ้โหโดนแล้วครับ นับเลยครับสี่แล้วห้า หก เจ็ด แปด ยังซึมๆครับ
อันตรายแล้วครับ
รกเราโดนซะก่อน
จะฟื้นหรือเปล่าครับสติของราชศักดิ์โอ้โหดูครับ ตกที่นั่งลำบากแล้วครับนาทีนี้โดนไปหนึ่งนับแล้วเป็นต้นยกเรียบร้อยครับ กรรมการเฉลิมโบกมือเลยครับ
จบเลยครับ เสียแชมป์เลยครับ เข็มขัดหลุดเลยครับ นี่ครับอุตส่าห์ประคองมาได้สองสามยกนะครับ ยกที่แปดครับด้วยเวลาสามสิบห้าวินาทีเท่านั้นนะครับดูหมัดนี้นะครับโอ้ยเต็มปากเลยครับแล้วก็ตามด้วย ฮุกซ้ายนี่โดนจริงๆนะครับไม่ใช่โดนเล่นๆป้องกันแชมป์ครั้งแรกเข็มขัดหลุดซะแล้วครับ นะครับ เขาก็โดนเหมือนกันครับบางจังหวะ แต่ว่าช่วงต้นยกแปดอย่างที่เราเห็นนะครับดูนะครับนี่ครับ หาบานเราก็สวนเหมือนกันครับ ตั้งครับเข้ากราม นี่เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ บางจังหวะเราทำได้ดีโดยเฉพาะการต่อยตัดลำตัวต่อยชายโครงนะครับทำได้ดีราชศักดิ์ แต่ว่าต้นยกแปด ไปดูนะครับ การระวังตัวพอพอครับโดนเลยนะครับปั้งด้วยขวาตรงแล้วฮุกซ้ายตามเนี่ยครับหนึ่งสองสามนี่ครับหมัดซ้ำ หลังจากโดนนับแปด พักอีกทีครับ